สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียง แนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดลงเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการคัดลอกเอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี่มาเบาๆเนาะครับ เมื่อวานให้วิ่งรูด8กับ7ระวังหาครับ7กับ8มาเฉพาะกิจครับ77 08ครับ พิเศษกับมาหาครับ ปกติเขาตัวเจาะ เขาตัวระวังครับระวัง หาหนึ่งนาะครับมาตรงๆเลยครับหาหนึ่งตัวระวังครับ ครับมาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ58034ครับ58034ถ้าวิ่งรูด2ตัวก็เป็น5กับ8ครับ ถ้าตัวเดียวเป็น5ครับ มื้อนี้5กับ8เด่นพอๆกันนะครับ เบิ้ล55ครับ5588ครับ ชุด2ตัวเจาะครับ50 53 54 58 80 83 84 86ครับ ชุด3ตัวครับ580 803 034 538 445ครับ ตัวระวังหรือว่าตัวกันครับ ระวังเก้าครับ มื้อนี้ระวังเก้าครับเป็น90กับ92ครับ3ตัวก็เป็น290 902นี่แหละครับ ครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมัก มาตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณ FC ที่ยังเป็นกำลังใจยัง ติดตามกันมาตลอดครับขอบคุณหลายๆครับ ที่ยังคิดถึงกันอยู่ หายไประยะหนึ่งครับ ครับ ถ้าชอบถ้ามักก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเด้อครับ รวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ